รูปภาพจอเสื่อม จากวงเล็กๆวันนี้เป็นวงใหญ่มาก นะ ใกล้แล้วเหรอ ใกล้จะเจ๊งหมดอายุแล้วเหรอเนี่ยอย่านะ โอ้โหงานอยู่นี่เลย ต้องรีบทำงานแล้วบ้างนี่ จากเล็กๆนะฮะมันแตกใหญ่มากเลย เป็นเพราะอะไร เอาประสานโน้ตบุ๊กแล้ว จอจะเล็กแตกเล็กๆตรงนี้ฮะนี่วันนี้มาเปิดดู จะใช้งานได้ไหมเนี่ย ฮะ เปิดก็ยากครับเดี๋ยวนี้ สู้ต่อไปดูสิเนี่ย มันเสื่อมตามกาลเวลานะครับไม่ได้ใช้งานมันยังเป็นเลย ใช้จนพังครับเอาให้คุ้ม หืม มาไหม มาไหม อ่ะ ยังใช้ได้อยู่นะครับ จอเสื่อมแล้ว